สวัสดีค่ะ ไม่แน่ใจว่าเสียงดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอ test นิดนึงแล้วไมค์มันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยเออ test เสียง test เสียง ก็คุยไปพลางๆแล้วกัน ใครเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเสียงไม่ได้ยินนะคะ ดิฉันจะพยายามแหกปากให้มันดังขึ้นกว่าเดิมนะ ไม่ได้มานานนะคะ ทุกคนไม่ได้มาทำสวยเอาหน้าออกสื่อแบบนี้ก็เพราะว่าถ้าอากาศดีอ่ะ มันก็จะทำให้ดิฉันหน้าตาไม่ดีค่ะ <laughs> ก็คือมันจะทำให้จมูก จมูก จมูกตาแสบอะไรแบบนี้ไปหมดนะ เพราะฉะนั้นก็จะแบบลุกขึ้นมาแต่งสวยไม่ได้ เพราะจะขยี้ตาตลอดเวลา ใครฟังแล้วรู้สึกว่าเสียงเบาไปหรือว่าแบบไม่ได้ดังใจอะไรยังไงบอกด้วยนะคะ เพราะว่าเทสไม่ได้เลยเราไม่รู้ ถ้าเสียงมันดังไม่พอเดี๋ยวจะใช้ไมโครโฟนให้นะ วันนี้นะคะสัญญาไว้ก็ตามที่แนะนำนะคะ ก็คือเรื่องของการจำคำศัพท์นะคะ เสียงดังไหมใครหยอดอะไรมาหน่อยสิคะ ส่งมาเป็นหัวใจก็ได้ให้รู้ว่าได้ยินอยู่นะ จะพยายามพูดให้ดังขึ้นนะคะ ในทุกภาษาไม่ใช่แต่ภาษาดัตช์ อยากเรียนให้เก่งอยากพูดให้ได้ อยากจะแบบ เป็นเร็วๆนะคะ ไม่ได้อยู่ที่การการไปเรียนเฉพาะไวยากรณ์อย่างเดียว บางทีไวยากรณ์ช่วยให้เราสร้างโครงสร้างประโยคที่มันใช้ได้จริง แต่การที่จะพูดให้ได้มากที่สุดนั้นนะคือจำนวนคำศัพท์ต่างหากนะคะคำศัพท์เลยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเรียนภาษาพูดพูดกันเลยตามจริงไม่ว่าจะภาษาอะไร เขาจะไม่แคร์หรอกว่าเธอจะพูดแล้วแล้ววางคำอะไรผิดตรงไหนนะคะเขาจะสนใจแค่ว่าได้พูดถึงเรื่องอะไรให้มากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ส่วนของเทคนิคในการทำยังไงให้เรียนแล้วพูดภาษาได้เร็วไม่ใช่แค่ภาษาดัตช์นะทุกภาษาเลย เป็นสิ่งที่มาจากประสบการณ์ของลี่เองหลายคนรู้แล้วนะคะหลายคนมีเทคนิคของตัวเองแล้วแต่ว่าหลายคนก็ยังอยู่ในช่วงของการค้นคว้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราลองเอาเทคนิคมาแบ่งกันนะคะแล้วก็เอาหลักการต่างๆในการจำแล้วก็เข้าใจคำศัพท์ในภาษาให้มากที่สุดมาแบ่งกันมันอาจจะทำให้เราเรียนเร็วขึ้นก็ได้นะคะส่วนของหลักภาษาเนี่ยเราไปหาหนังสืออ่านได้หรือเราใช้วิธีการ สังเกตได้ก็คืออ่านให้มากพออ่านมากเราก็จะเห็นอะไรที่เริ่มเหมือนเหมือนกันหรือมีเทคนิคนะคะเหมือนกับฟังมากเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อให้ทำเสียงแบบนี้ฟังบ่อยๆก็จะได้การฝึกนะคะแต่การได้คำศัพท์เนี่ยมันต้องได้ด้วยการหาค่ะ อยู่ๆมันจะไม่เข้ามาหาเราเองหรือถ้าเราไม่ใฝ่ไปหามันก่อนนะคะทีนี้ จะทำยังไงให้ได้คำเข้ามาในชีวิตเรานะคะ มาดูกันที่หลักของการเรียนนะคะหลักของการเรียนไม่ใช่แค่การเรียนภาษาหลักการเรียนทุกสิ่งอย่างเลยอยู่ที่หัวใจนักปราชญ์ก็คือสุจิปุลินะคะอันนี้เรียนมาตั้งแต่เด็กๆเลยแม่เน้นมาให้เลยเพราะว่าครั้งแรกเลยเมื่อเราจะรับอะไรเข้าสู่ตัวเราเนี่ยสุมาก่อนเลยสุแปลว่าฟังสุตตะนะคะแต่ไม่ได้แปลว่าให้เราฟังอย่างเดียวนะไปนั่งฟังในคลาสเป็นลมเลยคือแบบฟังจนง่วงหลับไปเลยค่ะโต๊ะสุตตะคือฟังแต่หมายถึงทั้งการฟังทั้งการอ่านคือการเอาข้อมูลเข้าสู่ตัวเรานะคะ ตัวต่อมาพอเราเริ่มได้ข้อมูลแล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะเกิดจินตะค่ะเกิด จิก็คือการคิดคนเราเวลาได้อะไรมาเราคิดถูกไหมเหมือนมีเพื่อนมาเมาท์มอยให้เราฟังมีคนมาเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังเราคิดเราคิดตามเฮ้ยจริงเปล่าวะเออเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอมึงอะไรแบบนี้ใช่ปะเพราะฉะนั้นพอเราได้คำว่าจินตะคือคิดคิดตามจากสิ่งที่ฟังหรือว่าอ่านมาด้วยด้วยด้วยตัวเรานะคะเราจะมีคำถาม คนเรามีคำถามทันที เพราะว่าเมื่ออะไรก็ตามที่มากระทบเราแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของเราโดยตรงอะ่ะพอฟังปั๊บคิดปั๊บนึกออกไหมคนเราจะมีความคำถามอย่างเรื่องที่เพื่อนมาเล่าอย่างเงี้ยเราเริ่มคิดแล้วจริงเปล่าวะเราก็จะเกิดคำถามเลยแล้วก็ถามเพื่อนไปว่าเฮ้ยมึงจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้มาแล้ว ได้การถามแล้วเพราะฉะนั้นอยากเรียนให้เข้าใจเร็วไวไปหาคนถามค่ะเพราะฉะนั้นถามใครอะถามคนที่รู้มากกว่าถามแฟนเราถามคนดัชที่แก่กว่าถามเด็กดัชก็ได้เขามีชีวิตอยู่ในประเทศนี้อาจจะ มากกว่าเราอย่างน้อยก็ตามอายุของเขานะคะไว้ใจได้นะคะเขาก็มีความรู้ไม่น้อยทีเดียวทีนี้เนี่ยสุดท้ายเลยค่ะเป็นสิ่งที่หลายๆคนลืมแล้วมันก็ทำให้การเรียนของเรา ด้อยลงก็คือ ลิขิตค่ะสุดท้ายของลิ ลิขิตแปลว่าเขียนแปลว่าจดแปลว่าเก็บค่ะเพราะฉะนั้นหลายคนที่เรียนเราไม่ได้เก็บก็คืออ่านผ่านไปแล้วก็จบไปนั่งฟังในคลาสแล้วก็จบไม่ได้เขียนโน้ตเอาไว้เนี่ย มันก็จะลืมค่ะมนุษย์เรามันจะลืม เราไม่ได้แบบว่าฟังอะไรปั๊บแล้วจะอยู่คงทนถาวรใช่ไหมเราจะลืมสุจิปุลิเอาให้ครบฟังมาก่อนอ่านมาก่อนนะคะคิดตามคิดตามแล้วก็ถามเมื่อได้คำตอบมาจดเก็บค่ะเพราะฉะนั้นพอเราจะไปเรียน คำศัพท์มีเทคนิคยังไงให้เราจำคำศัพท์ได้ง่ายๆแล้วก็รู้เยอะๆนะคะนึกถึงตอนเรียนภาษาอังกฤษไหม ตอนเรียนภาษาอังกฤษแล้วเเราเจอบทที่หนึ่งอ๋อพี่ลี่เรียนกับ English is fun เนาะก็จะแบบ cat bat rat ค่ะจำขึ้นใจทุกวันนี้ยังอยู่ในหัวกะโหลกอยู่ในซีรีบัมเลยค่ะคือเขาพยายามเอาเสียงที่คล้ายกันมาแล้วก็ให้เราได้เรียนเพื่อให้เราได้จำจากการที่มันพ้องเสียงเพราะฉะนั้นหลายคนที่ชอบแนวนี้นะคะ ก็จะใช้วิธีการเดียวกันอ่ะมีคนเข้ามานิดนึง อันนี้ไม่ต้องกลัวจะเก็บเอาไว้เป็นวิดีโอบนหน้าเพจ แต่ว่าถ้าเสียงเบาหรือไม่ได้ยินหรืออะไรบอกด้วยนะคะ เพราะว่าลี่ไม่ได้ใช้ไมค์นะคะเนี่ยค่ะไมค์ยังห้อยอยู่เลยเนี่ย ก็กลัวว่าเดี๋ยวเสียงมันไม่เข้าไปในโทรศัพท์หรือเปล่าเนาะ ทีนี้ค่ะออพอเราจะเรียนนะคะ เราเรียนจากสิ่งที่มันพ้องกัน เราก็จำเอางี้ก็ได้ สมมุติว่าเราเรียนคำศัพท์ เอาแบบระบบ เสียงที่คล้ายกันก่อนเวลาเรียน เราก็มาเรียนเลย สมมุติเราเรียนเลือกเสียงสระอาใช่ไหมคะ สระอา ใครเริ่มเรียนบ้าง สระอาเราเริ่มเรียนเราเปิดมาปั๊บเจอคำว่าบ้าน บ้านที่แปลว่างานเนี่ยแหละ ต่อมาไปเจออีกคำว่ามาน มานที่แปลว่าพระจันทร์ เออเราก็เริ่มใช้วิธีการของเราคือเสียงพ้องกัน แต่เราต้องมาจำความหมาย ใช่ไหมคะฮานฮานที่แปลว่าไก่อ่ะทีนี้เวลาจำแบบนี้น่ะมันจะมีข้อดีสำหรับคนที่เทคนิคของเธออยู่ที่การจำคำพ้องเสียง แต่คนอื่นที่เขาไม่ถนัดอย่างเงี้ยอ่ะก็ต้องไปหาวิธีอื่น วิธีต่อมาก็คือจำอะไรที่เป็นหมู่เป็นหมวดนะคะ เช่น จำของในบ้านด้วยการไปเริ่มที่ห้องส้วมก่อนอ่ะไปจำคำศัพท์ของสิ่งที่อยู่ในห้องส้วมไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างมือนะคะอ่ะไปดูก๊อกน้ำครานอ่ะไปดูอันนี้เรียกอะไรโถส้วมเรียกว่าอะไรอ่า toiletpot อ่ะรู้จักคำแบบนี้ไปนะคะ แล้วก็ย้ายห้องอ่าไปห้องอาบน้ำต่อห้องอาบน้ำมีอะไรมี douchecabine อ่ามีอะไรอีก spiegel มีอะไรที่เป็นศัพท์ใหม่ๆในแต่ละห้องนะคะทำแบบนี้มันจะเก็บหมวดหมู่มันง่ายตรงที่พอตรงที่พอหมดทั้งห้องนั้นน่ะก็คือเราจะรู้แล้วว่าอ่าห้องนี้เราโอเคแล้วเราย้ายห้องต่อนะคะก็ไปห้องนอนห้องครัวหรือว่า เอ่อพอหมวดหมู่ในบ้านเริ่มหมดก็ออกนอกบ้านค่ะไปเลยค่ะไปสนามเด็กเล่นไปรู้จักอันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ พื้นหญ้านี่เขาเรียกอะไรกระซนกระซนนี่คือพื้นหญ้าที่เขาปลูกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ศัพท์เป็นหมู่ค่อยๆย้ายไปเรื่อยๆนะอันนี้จะดีตรงที่เราจะรู้แล้วว่าอันไหนเรารู้แล้วอันไหนยังไม่รู้นะคะทีนี้ต่อมาค่ะ เมื่อรู้แบบเป็นศัพท์หมวดหมู่แล้วบางคนจะ advance ขึ้นไปอีกเราจะเรียนคำโดยการมาดูจากรากคำค่ะอย่างเช่นเราเรียนคำว่าอะไรสักคำหนึ่ง อย่างคำว่าอ่ะ spreek spreken กริยาพูดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเรียนพูดอะไรเกี่ยวกับพูดบ้างอ่ะ de afspraak การนัดนะคะหรืออ่ะเราไปดู speech อย่างเงี้ยอ่ะการพูดของคนเรียกว่า toespraak อ่ะอะไรที่มันคล้ายๆเป็นโซน คำที่มาจากรากเดียวกันเนี่ยมันจะช่วยเราได้ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรียนแบบนี้นะคะมันจะเกี่ยวข้องกับชนิดต่างๆของคำค่ะคำในภาษาเนี่ยส่วนมากจะเริ่มต้นจากคำกริยาแล้วคำนั้นน่ะจะกลายเป็นคำนาม บอกสิ่งของนะคะ กลายเป็นคำ adjective บอกคุณลักษณะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเรียน อย่างเช่นเราเรียน koken koken การทำกับข้าวการต้มนะคะ กิริยาต้มทำอาหาร เราก็เรียนคำว่า keuken ห้องครัว เราเรียนอะไรอีกคำที่เกี่ยวข้องกับ keuken ทั้งหลายนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเรายังดูแล้วไม่ใช่แบบที่เราชอบอีกนะคะ เราอาจจะไปเรียนคำที่มีความหมายเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกัน อ่า พวกนี้ก็จะเป็นคำที่พ้องความหมายนะคะ อันแรกจะเป็นพ้องเสียงใช่ไหมคะ อ่า ต่อมาจะเป็นพ้องความหมายบ้าง พ้องความหมายเช่นอะไร คำว่าตาย เออ ไม่คิดว่าจะได้ใช้ใช่ปะตาย เวลาเราใช้เรามักจะใช้ตายแบบง่ายที่สุดก็บอก Hij hij is dood เขาตาย แต่เวลาในชีวิตจริงเราไม่พูดแบบนี้ตลอด บางทีแบบบางคำมันตรงไปฟังแล้วสะเทือนใจนะคะ เราไปเรียนคำอื่นที่แปลว่าตายเหมือนกัน เช่น overlijden over แปลว่าพ้นนะคะ lijden เป็นกริยาที่แปลว่า suffer คืออทนทุกข์ทรมาน พอเรามาแปลเหมือนภาษาไทยเลย overlijden พ้นทุกข์ค่ะ พ้นทุกข์คือตาย ถูกไหมคนเราพ้นทุกข์ก็คือตาย หรือคำต่อมาอะเช่น omkomen om ปกติมันแปลว่ารอบๆวนๆใช่ไหม om แปลว่าอะไรประมาณนั้น komen แปลว่ามา omkomen แปลว่าตายเหมือนกัน ถ้าแปลไทยเลยเราเรียกว่าแปลว่าถึงที่ เห็นไหมตายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวิธีการที่เป็นเทคนิคในการจำความหมายของคำเนี่ย อยู่ที่เราเองว่าเราถนัดกับสไตล์ไหนมากกว่า หรือบางคนใช้ทุกวิธีเอามารวมกันเลยตามความชอบหรือเออความสะดวกในเวลานั้นก็ได้เหมือนกันทำยังไงก็ได้ให้เราเพิ่มคำศัพท์ให้ได้มากที่สุดนะคะ รีบไปอ่านจากคนที่เป็นนักวิชาการเขามาบอกว่าคนเรามนุษย์เราเนี่ยจะรู้จักคำใหม่ๆประมาณห้าคำถึงสิบคำในหนึ่งวันนะคะ นี่เป็นวิธีธรรมชาติ แต่ตอนที่เราจะสอบ entrance ภาษาอังกฤษเราก็ท่องตาแตกเลยครูก็ให้ list มาแบบโอ้ศัพท์อะไรเนี่ยยาวไปหมดนะคะ เราก็ทำได้เพราะเกิดการบังคับค่ะ ทีนี้เนี่ยจะทำยังไงให้เราไม่เครียดกับการแบบเปิดมาแล้วมานั่งท่องคำตัวต่อมาเป็นวิธีการนะคะ ซึ่งจริงๆเเป็นเทคนิคของลี่เองก็คือลี่จะไม่เรียนคำศัพท์ด้วยการจำคำค่ะ ไม่มีประโยชน์เลยลี่จำไปเลยทั้งประโยคตัวอย่าง นอกจากจะได้ความหมายของคำศัพท์แล้วนะคะ ก็ยังได้วิธีการใช้ด้วย อย่างเช่นมาดูคำง่ายๆที่มีวิธีการใช้หลายแบบ เช่นคำว่าหยุด หยุด อ่ะ อย่างเราบอกว่าฝนหยุดละ เราก็จะใช้ stoppen ใช่ไหม stoppen ทีนี้ stoppen เนี่ยมันคือการหยุดที่อะไรสักอย่างหยุดเอง แต่สมมุติว่าเรา ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วโดนตำรวจเรียกให้หยุด อ่ะตำรวจก็หยุดเราเหมือนกันถูกไหมถ้าเราพูดภาษาไทยก็คือคำว่าหยุดทำให้หยุดแต่ว่ามันไม่ได้ใช้ stoppen แค่ตัวเดียวมันมีตัวอื่นด้วยเช่นนะคะเราก็จะเรียนคำอื่นที่มันอยู่ในความหมายใกล้กันนี้ไปเลยเช่น aanhouden เวลาเราพูดกับแฟนเราพูดทุกวันเลย ik hou van jou เราจะคิดไปว่า houden มันแปลอะไรกันแน่พอมาเจอ aanhouden มันจะนึกไม่ออกว่า aanhouden มันจะแปลว่าหยุดได้ยังไงเนี่ย แต่พอเราไปแต่งประโยคใช้ในประโยคเองนะคะเช่นเราบอกว่า we zijn aangehouden door de politie ทีนี้เราจะจำเลยว่าอ๋อโดนตำรวจดักนะคะ โดนโดนด่านเจอด่านนั่นเองนะคะเราเราจะได้คำที่มันใช้จริงเราจะรู้ว่าเวลาอยู่ในประโยคจริงแล้วอ๋อคำนี้จะแปลว่าแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจำความหมายคำนะนอกจากจะจำด้วยการแบบคำหนึ่งแล้วแปลเป็นไทยไปเลยเนี่ยเรา เอาประโยคเข้ามาช่วยในการจำก็จำประโยคนั้นไปเอาเป็นประโยคที่เราคิดว่าเราจะได้ใช้มันนอกจากจะเราเราจะได้ใช้เองแล้วนะเราจะเข้าใจด้วยว่าอ๋อ เวลาเราผันสมมุติมันเป็นคำกริยาเวลาเราผันเราผันแบบนี้นี่เองนะเวลาเราแยกเนี่ยเห็นไหม aangehouden ก็ต้อง aan ตั้งไว้ก่อนใส่ ge ก่อนแล้ว houden เพราะว่า aanhouden เนี่ยช่องที่สามมันคือแบบนี้ใช่ไหมคะทีนี้เวลาเราเรียนแบบนี้เนี่ย มันจะย้อนกลับไปตรงที่ว่าเราจะรู้จักคำศัพท์ให้มากมากๆได้ยังไงก็คือหาแหล่งค่ะ คำศัพท์ที่เจอส่วนใหญ่ถ้าเป็นศัพท์ที่ใช้เพื่อสอบ อา ทู นะนี่จะลงในหนังสือหมดเลยเพราะว่ามันจะมี list มาว่าจะมีคำไหนบ้างที่จำเป็นต้องเรียนนะคะลี่จะยัดลงหนังสือที่ลี่ทำไปหมดแล้วทีนี้ถ้าเราเรียนต่อเราอยากจะรู้ว่าอันไหนควรจะเรียนก่อนเราจะต้องรู้ศัพท์อะไรบ้างเงี้ยนะคะ ให้คิดง่ายๆเลยว่าเขาไม่ได้อยากให้เรารู้ ลึกจนโอเวอร์หรอก ใช่ไหมคะการที่จะเรียนภาษาแล้วใช้เราไปทำอะไรอะเราใช้ในชีวิตประจำวันชีวิตประจำวันเราทำอะไรกับภาษาบ้างนะคะเราคุยกับเพื่อนบ้านเราคุยกับครูของลูกเราเราอ่านจดหมายที่มาจากอำเภอหรือว่าทางราชการเราอ่านจดหมายที่มาจากเอ่อ Hausarzt หมอประจำบ้านเราหรือว่าเราอ่านข่าวใช่ไหมเราอยู่ในสังคมเราอยากรู้เรื่องราวเราก็อ่านข่าวทั้งข่าวภายในประเทศนอกประเทศเราเอ่อมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นบ้างช่างมาซ่อมอะไรให้ในบ้านเราเราคุยกับเขาได้ว่าอันนี้มันเสียมีปัญหาอะไรกับชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะอยู่ในข้อสอบนะคะก็จะไม่เกินกับสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวัน สายลี่เองลี่จะเป็นคนที่ไม่สนับสนุนการไปติวข้อสอบเพื่อให้สอบผ่านลี่จะสนับสนุนทุกคนให้ใช้ภาษาได้ในชีวิตจริงแล้วไม่ว่าคุณจะเจอข้อสอบอะไรที่จะเปลี่ยนไปแบบไหนนะคะคุณจะทำได้ทุกข้อสอบเลยมันไม่เหนื่อยกับการที่ต้องมานั่งจำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวแล้วพอไปเจอข้อสอบจริงไปเจอการสอบจริงแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราเตรียมมาใช่ไหมมันจะทำให้เราแบบผวาแล้วเพราะว่าความมั่นใจเราจะสูญเสียจากสิ่งที่เราได้ได้ตั้งใจแล้วก็ทำมาเต็มที่พอมาเจออะไรที่ผิดคาดมนุษย์เราจะตกใจกับสิ่งที่ไม่ได้คาดหวังไว้นะคะ ทีนี้เทคนิคอื่นๆของการจำศัพท์ให้ได้นะคะ มันมาจากใจล้วนๆนะก่อนจะเรียนภาษาได้มันอยู่ที่การตั้งใจทัศนคติของเราสำคัญมากถ้าเรามีงานทำแล้วเรายังคิดแค่คิดว่า ไม่เป็นไร เรามีงานแล้วเรามีเงินเราดูแลตัวเองได้นะคะ เราจะรู้สึกว่ายังไม่ต้องเรียนก็ได้ไม่ได้รีบอะไรไม่ได้เห็นว่าต้องใช้นะคะ มนุษย์เรานะคะบอกเลยว่าเรา จะไม่รู้สึกอะไรจนกว่ามันจะมาถึงตัวนะคะ อ่ะไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาว่างั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่รัฐบาลพยายามจะบังคับให้คนต่างชาติต้องใช้ภาษาเนี่ยเพราะว่าเขารู้ว่า สภาพสิ่งแวดล้อมสภาพสถานะทางสังคมเราเนี่ยมันเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาจะ พยายามผลักดันให้เราช่วยตัวเองได้เร็วที่สุดเนี่ยก็คือการที่เขาจะไม่ต้องมาวุ่นวายเป็นภาระกับเรานะคะไม่มีรัฐบาลไหนชอบแบบรับภาระแต่ชอบให้เสียภาษีเห็นไหมภาระกับภาษี <laughs> พูดแล้วก็แบบนะเพราะฉะนั้นนะคะเราใช้ภาษาได้ในระดับหนึ่งเนี่ย มันจะช่วยเราเคยเจอไหมคนที่มาอยู่ในต่างประเทศแล้วบอกว่าโอ้ยรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นประชาชนชั้นสองชั้นสามจริงๆเราอยู่ชั้นสองนะเพราะว่าบ้านเราไม่ได้อยู่บนพื้นดินจนไง ทีนี้ประชาชนชั้นสองชั้นสามมาอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาจะไม่มีหรอกคนดัชไม่ได้ดูถูกคนที่ความรู้เก่าไม่ได้ดูถูกคนที่สมอง เขาไม่ได้คิดว่าคนที่ทำงานเก็บขยะคนที่ทำงานอยู่ในเรือนกระจกเก็บผักหรือว่าคนที่เป็นศาสตราจารย์เป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยมันจะต่างอะไรกันมากมาย แต่คนที่จะมาอยู่แล้วโดนคนดัชดูถูกแล้วทำให้รู้สึกว่าตัวเองเป็นประชาชนชั้นสองชั้นสามก็คือคนที่พูดภาษาไม่ได้เพราะว่าฝรั่งชาตินี้ เขามองคนที่ความพยายาม คนดัชเนี่ยเขาจะมองคนที่ความพยายามเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเจอคนดัชที่แบบดูถูกคนคนแขกคนอาหรับคนชาติที่ลี้ภัยมาแล้วมาอยู่นานๆแล้วก็ไม่พูดอะไรเลยคุยกันไม่รู้เรื่องไม่สามารถจะบอกความต้องการของตัวเองได้เนี่ยจะโดนแบบคนดัชยีใส่เขาไม่ได้ดูถูกที่ความเป็นคนต่างชาติ ความเป็นต่างชาติความที่สีสีผิวต่างกันผมต่างสีตาต่างไม่ใช่สิ่งที่เขามองนะเขามองตรงที่คุณมาอยู่ในบ้านเขามาอยู่ในสังคมที่เขามีวัฒนธรรมของตัวเองมีภาษาของตัวเองมีการใช้ชีวิตของตัวเองแต่คุณไม่ปรับตัวเองตามต่างหากเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่อยู่นานแล้วก็พูดภาษาไม่ได้จะโดนทำให้รู้สึก ถามว่าใครไปทำไม่ได้มีใครตั้งใจทำอ่ะแต่มันเป็น ความที่เขาไม่มีความสามารถในการใช้ภาษามันจะทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเราเป็นชั้นสองอ่ะเพราะว่าคนเขาคุยแล้วเราไม่เข้าใจทั้งหมด เอ่อเขามาบอกอะไรแล้วเราทำท่าไม่เข้าใจแล้วเขาจะรู้สึกแบบทำไมไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยซึ่งการตีสีหน้าบางทีทำให้รู้สึกไปแล้วว่าเออเราเราแปลกเราไม่ดีเราโดนด้อยค่าไม่ได้เป็นเพราะว่าคนท้องถิ่นเขาทำท่าไม่ดีกับเราแต่เป็นเพราะว่าสิ่งที่อยู่ในหัวเราเองนะสิ่งที่เรารู้อยู่กับใจตัวเองก็คืออ่ะกูพูดไม่ได้อ่ะฟังไม่ออกไม่รู้เรื่องเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคำพวกนี้เอาออกไปจากหัว นะคะภาษาเนี่ยมันสร้างเองได้ มันไม่ได้ใช้สมองมันใช้เวลา ทีนี้ความที่ทำให้คนเราต่างกันก็คือเวลาของเราที่ไม่เท่ากันค่ะเราเราไม่ต้องโทษตัวเองเราไม่ต้องคิดว่าเรานี่โง่จังหนูเป็นคนเรียนช้าค่ะพี่โอ๊ยสมองไม่ดีเลยไม่มีนะคะเมื่อเราเรียนภาษาสิ่งพวกนี้ไม่มี สิ่งที่ต่างกันทั้งหมดทั้งมวลคือเวลา เรามีเวลาไม่เท่ากันที่จะแบ่งให้กับภาษา ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของเราใช่ไหมคะเพราะว่านอกจากจะเป็นคนดูแลบ้านในส่วนใหญ่แล้วนะคะเป็นทั้งแม่บ้านแล้วยังจะต้องไปทำงานนอกบ้านอีกนะคะงานราษฎร์ก็ต้องทำงานหลวงก็ต้องทำเวลาเราก็จะเหลือน้อยลงโดยเฉพาะถ้าใครมีลูกอีกโอ้โหแบบโอ๊ยมันลุงลังมันตุงนางเต็มไปหมดเลยอันนี้ลี่เข้าใจเพราะสมัยที่ลี่ไม่ได้มานั่งว่างอยู่กับบ้านแบบนี้แล้วเราก็ แทบจะไม่มีเวลาเอาอะไรยัดเข้าไปในหัว แต่ทุกคนหาเวลาได้นะคะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันดีมากๆอ่ะอินเทอร์เน็ตมีแบบว่าสัญญาณดีเราไม่จำเป็นต้องมานั่งรอว่าโอ๊ยต้องไปรอนั่งหน้าคอมพิวเตอร์เพื่อจะเรียนแล้วเดี๋ยวนี้กดมือถือมานั่งเล่นในส้วมอ่ะเปิดเพลงดัชฟังจบหนึ่งเพลงพอดีเลยสามนาทีนิดๆอ่ะออกจากห้องน้ำมาได้ไปแล้วเราได้ไปแล้วแต่เราไม่รู้สึกนะคะหรือบางทีเราว่างในช่วงที่ใครทำงานอยู่ออฟฟิศนั่งกินข้าว อยู่ออฟฟิศไม่เห็นต้องพูดภาษาดัชเลยก็พูดอังกฤษกับเพื่อนร่วมงานแต่ช่วงเวลาที่เราว่างเราเปิดเพลงดัชฟังเราเปิดข่าวดัชฟังนะคะดูซับไตเติลไปด้วยเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก้าวหน้านะคะเปิด YouTube ดูมีซับไตเติลเป็นภาษาให้อีกทีนึงอีกฟังปั๊บหูฟังตาดูอ่านไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกินข้าวเรากินนานแค่ไหนไม่มีใครกินข้าวนานเกินสิบห้านาทีหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยสิบห้านาทีสั้นๆที่เราได้ฟังข่าวได้เราได้ฟังเพลงสัก สามสี่ เพลงมันมันคือการเรียนทั้งนั้นนะคะนั่นคือเวลาที่เราสละให้การเรียนของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าอ้าง เรื่องของสมองอย่าไปโทษนะคะพ่อแม่เราไม่ได้เป็นคนใจร้ายขนาดนั้นเรื่องของภาษาเนี่ยทุกคนได้มาเท่าเทียมแต่เหลือแค่เวลาการบริหารเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดใครบริหารได้เยอะสุด หาเวลาว่างมาเรียนได้เยอะสุดก็จะทำให้เพิ่มพูนนะคะความรู้ทางภาษาคำศัพท์ที่เราได้โอกาสในการผ่านตานะคะผ่านตาลี่เน้นคำนี้ลี่จะไม่สนใจกับคำว่าท่องนะคะคนเรา ใช้หลักการท่องไม่เป็นประโยชน์เท่ากับการได้เห็นเรื่อยๆเขาเรียกว่าการทำซ้ำพอทำซ้ำทำซ้ำไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะ จะใช้คำนี้มันใช่เหรอมันแปลกๆนะเออมันรู้สึก รู้สึกว่าไม่เหมาะ นั่นแหละค่ะเราเราใช้ ภาษาจนมันเข้าไปอยู่ในระบบ นะเราเข้าใจไปด้วยตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเจอแฟนแล้วแฟนแบบ อธิบายไม่ได้แต่เขารู้แบบเดียวกันกับเรานั่นแหละค่ะเราเรารู้แต่ว่า มันไม่มีกฎเกณฑ์อะไรที่เราจำได้แม่นแล้วมารองรับสันนิษฐานเราแต่เรารู้สึกนะคะบอกว่า sixth sense ของคนเนี่ยมันเป็นจริงเช่นเดียวกันเพราะว่าภาษาเนี่ยเกิดการเข้าสู่ระบบ เก็บเอาไว้ตรงไหนไม่รู้เป็นปมใดปมหนึ่งอยู่ในสมองเรานะคะแล้วก็เข้าไปย้ำเข้าไปย้ำ จนกระทั่งถึงจุดที่เรารู้สึกว่ามันเป็นแบบนี้ เพราะว่าฉันเห็นมา หลายครั้งหลายครานี่คือวิธีการเรียนภาษาไม่ได้ต้องเหมือนกับการใช้วิชาที่ใช้สมองที่จะต้องแบบพอเข้าใจปั๊บนี่เรียนฟังก์ชันนี้นะคะแปลโจทย์ทำแก้สมการออกมาตึ้งครั้งเดียวเราเป็นแต่ภาษาเนี่ยมันผ่านเข้ามาแล้วก็ออกไปผ่านแล้วผ่านมาผ่านไปจนถึงจุดหนึ่งที่มันเข้าไปจัดระบบกันเองอยู่ในหัวนะคะเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งหนึ่งที่มนุษย์ได้มาแล้วก็เป็นเหมือนกับการปลอบใจว่า แม้ว่าเราอาจจะไม่มีสมองที่แบบเฉียบแหลมไปเป็นนักพัฒนาสามารถจะสร้างยานไปดาวอังคารลงจอดแล้วปล่อยโดรนออกมาได้แต่ภาษาเนี่ยอยู่กับเราทุกคน มันเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้นะคะเหลือแค่เวลาไปเอาเวลาที่ไหนดีมาแบ่งให้มันนะคะค่ะวันนี้เดี๋ยวจะยาวไปนะคะเก็บวิดีโอไว้ สำหรับคนที่อยากได้ inspiration อะแรงบันดาลใจในการเรียนเพิ่มคำศัพท์มีหลักอะไรอยากได้กำลังใจนะคะเพราะพี่ไม่ใช่ครูสายแบบว่าจบอาจารย์มาแล้วก็มีเทคนิคที่ เป็นการสอนแบบ คือเป็นครูน่ะคือฉันเรียนแค่จิตวิทยาน่ะฉันเป็นคนที่แนะแนวได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเห็นคนที่เรียนด้วยกันกับเราหรือคนที่ฟังเราแล้วได้อะไรเข้าไปคิดนะคะไปทำชีวิตให้มันมีความสุขเห็นเขาประสบความสำเร็จนี่คือดีนะคะทุกคนลองฟังอะไรไปได้อะไรดีๆเก็บไว้แล้วก็อย่าลืมทำนะคะสุจิปุรินะตามที่บอกสมุดเนี่ยต้องมีกันนะคะอย่างน้อยคนละเล่มสองเล่มว่างเมื่อไหร่จดมีอะไรที่ได้จากการฟัง นะคะ คิดตั้งคำถามมีคำตอบปั๊บจดเก็บเอาไว้ วันหนึ่งมันอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นก็ได้ แล้วเวลาเจออะไรดีๆนะคะ ส่งต่อ มีอะไรปั๊บส่งต่อ บอกอะไรใครได้บอกไปนะคะ มันจะเข้าไปย้ำอยู่ในความจำของเราเอง มันจะรู้ว่า เอ้ย ผ่านไปครั้งที่หนึ่ง ผ่านครั้งที่สอง เล่าให้เพื่อนฟังอีกครั้งที่สาม อ่ะ เดี๋ยว เพื่อนกลับมาเล่าให้เราฟังอีก อ่ะ ตายแล้ว วนไปวนมา สี่ ห้า หก ครั้ง สุดท้ายจำค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่องคำศัพท์ให้มากขึ้น อ่านข่าวเอาบ้าง ฟังเพลงเอาบ้าง ทำใจให้รักก่อน ตั้งจิตให้ดีบอกว่าเราจะเรียน วันนี้เราจะเรียนสัก สิบห้า นาทีนะคะ เอาเวลาที่เรียนแบบจริงจังอะทุ่มไป ไม่จำเป็นต้องมานั่งเครียดอาทิตย์หนึ่ง สามชั่วโมงติดกัน แล้วก็เว้นหายไปอีกอาทิตย์หนึ่ง แล้วค่อยมาเรียนใหม่แบบนั้นนะไม่เป็นประโยชน์นะคะ ภาษานี่คือเหมือนกับการมาจี้ซ้ำๆ เออ เหมือนเราเป็น เป็นฝ้าอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ได้ทายาแรงแบบทีเดียว โอ้โห หน้าแสบหน้าคัน แล้วแบบฝ้าหลุด แต่เราค่อยๆแต้มทุกวัน แต้มทุกวัน แต้มทุกวัน หน้ามันก็จะใสขึ้นไปเอง เห็นไหม คนที่เขาใช้ยายาแพงๆ มันจะแบบนี้ มันจะต้องใช้ทุกวัน แต่พวกยาบางที หรือว่าของแรงๆอย่างเงี้ย อันตราย ก็เหมือนกับไม่เคยเรียนเลย อยู่ดีๆมาซัดตูมวันเดียว ใช่ไหมคะ สมองล้าเครียด แล้วก็เกิดการกดดันตัวเอง แทนที่จะได้ เรียนไปเรื่อยๆ เรียนไปด้วยความรัก เรียนไปด้วยเวลา และถ้าเราจะแพ้คนอื่นบ้าง เพราะเราเพราะว่าเวลาเราไม่เพียงพอเท่าเขานะคะ ไม่ต้องไปคิดมาก คนเราสถานภาพ สถานการณ์ในชีวิตไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นสปีดใครไปได้เร็ว มีเวลามากก็ไปให้เร็วได้ตามใจของเรา เรามีเวลาน้อย เรารู้ตัวว่าเราต้องแบ่งไปเพื่อทำอันนี้ อันนี้สิ่งนั้น เราหาเวลาให้ภาษาสักนิดนึงนะคะ นิดนึงแบบเต็มที่ก็พอแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เปรียบกับตัวเราในวันวานนะคะ ลองเขียนอะไรเก็บทิ้งไว้หนึ่งปี แล้วก็เรียนไปเรื่อยๆ แล้วกลับมาดูว่า เออ เมื่อหนึ่งปีที่เราเรียนผ่านพ้นไปนะ เราได้อะไรมากขึ้นขนาดนี้นะคะ มันเป็นความภูมิใจของตัวเราเองทั้งหมดทั้งมวล แล้วก็ สุดท้ายนี้ก็เพื่อการใช้ชีวิตอยู่ในประเทศใหม่ ในพื้นที่ที่เราเลือกว่าจะใช้ให้อยู่แบบอย่างมีความสุข ด้วยการเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม แล้วก็สังคมเขา แล้วก็หนีไม่ได้ที่จะต้องพูดภาษาถูกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เที่ยงนี้ทานข้าวให้อร่อยนะคะทุกคน แล้วก็หาเทคนิคดีๆ ค้นหาให้เจอว่าตัวเองเหมาะกับอะไร เอาไปใช้ค่ะ ใช้ได้กับทุกภาษาเลย ไม่ใช่เฉพาะภาษาดัตช์อย่างเดียวค่ะ ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย